กับสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสมองสบอนพี่น้อง พบพอกับสองบ่าวขวัญคือเก่า เปิดภาพมากับพ่อกับงัวกับควายพี่น้องเอ้ยผู้ ให้บ่าวขวัญไปไหลสู่ไปเลย เพราะว่าช่วงนี้มันแบบเป็นนาไฮนาหน้าเลยเนาะพี่น้องไผกับตกกะหลายคนกับตกกะเลย งัวกะอู่ไปอู่มาพี่น้องไหลไปเขาก็เจ้าก็ไหลมาไหลไปไหลมาอะไรเนาะ เขาเจ้าก็บ่ทันได้ผูกพี่น้องผู้แหละ ทางนี้ดำผู้ใดเขาเจ้าจะสิผูกคือซีเมนต์เนาะ ตะกร้าพี่น้องอันนี้หวานกะเมื่อวานนี่ หวานสองตาพี่น้องเมื่อวานนี่ ตอนหวานก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ตัวนั้นก็ตาหนึ่ง หวานสุดที่สองนี่น้องมวยเป็นคนหวานพี่น้องจะสิออกงามออกขี้ลายจำใดเนาะถ้าเบิ่งตอนมันขึ้นพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมานี่พี่น้อง แกงเห็ดปวกจ้า เห็ดปวกใหญ่เด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่ไปเก็บเห็ดปวกไก่น้อยกับลูกชายวาคีมบ่าวขวัญเนาะพี่น้อง นี่ไก่เที่ยงนี่แหละ บัดตอนมาแกงมันคือเป็นเห็ดปวกใหญ่พี่น้อง <laughs> งง <laughs> พี่น้องงงมาเบิ่งคลิปกินข้าวผัดจะเป็นแกงเห็ดปวกใหญ่ตอนเก็บผัดเก็บเห็ดปวกน้อยมาแกงเป็นแกงเห็ดปวกใหญ่พี่น้อง บ่ต้องงงพี่น้อง เห็ดปวกอันนี้เป็นเห็ดปวกย่ายไปหาพี่น้อง น้องไม้กระแตงว่าเขาไว้เลย ทาบอกวันมาแต่ไรงัว ยายเพิ่นไปหาพี่น้องมื้อนี้นั่น น้องมวยเขาไปเอาอันเขาเมื่อเช้านี่บ่เห็นยาย ยายไปหาหน่อไม้แต่เด็กเพิ่นไปหาเห็ดแต่เด็กพี่น้อง เมื่อผัดเห็น ได้เห็ดปวกมาพี่น้องเห็ดปวกใหญ่พ่อหมู่หนึ่งเพิ่นว่า บ่หลายหมู่ หมู่เดียวพี่น้อง กะเพิ่นกะแบ่งให้ปลาแลแกงสู่กินน้ำอยู่เพื่อนพี่น้องน้องมวยกะแบ่งเอามาแกงน้ำแล้วก็สิเอิ้นปลาสางมากินถ้าเพิ่นสิมาเนาะ
มาให้พี่น้องกินแกงเห็ดปวกนำกัน
สวัสดีพี่น้อง
อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้อง
โอ๊ยมันคือกระเดืองเกืองกลับเด้อ ไม่สิบอกเนาะ
พูน
โอ๊ย
ตั้งขยะให้พี่น้อง
มันทีมันบกเพียงกันพี่น้องเอ้ยนะ ได้ที่สุด
เที่ยงบ่าวบุญเพ็ง เที่ยงเฮาแห่งกว่านี้
เพียงเขาให้อยู่ก็ได้
แม่นเที่ยงบ่ฟันอยู่บ่ได้มาเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
โอเค
ป๊าดหัวควายก็โหไปโหมาอยู่เนาะ ไปพุ่นก็โดนไล่กลับมา
แบบว่า อัน เขาเจ้าเห็ด หน้ากันลายนะพี่น้องไผก็เอากะไผก็เอากะเลย ต่อไปนี่ก็สิได้ผูกแล้วพี่น้องผู้ใดมีก็ มาพี่น้องมาสดเฮ็ดน้ำกันพี่น้อง กำลังสิได้กินพี่น้องไม้ปีไว้ปีนี้ ก็อยากจางๆ
ยายโทรไปยายโทรมาให้น้องมวยไปเอาเห็ดปวกให้พี่น้อง มื้อนี้ยายมานได้เห็ดปวก เห็ดปวกก็เริ่มออกแล้วพ่อพี่น้องบ้านนี้บ้านเฮา
มา
จะได้น้องมวยบ่แกงเห็ดเพาะใส่น้ำเนาะ
เอาไปแกงใส่หน่อไม้มาแล้ว
อ้าทางหลังหั่นนะ มันแดดแห้งไว้พี่น้องพวก เอาในตี้ส่งคนนะกัน แดดก็เริ่มบดแล้วพี่น้องใครแน่บ้านนี้
ตัวนี้น้องมวยจีกเลยพี่น้องขนาดจีกเลย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ข้าวเบื่อหน่อยหนึ่ง
มากินข้าวนำกันบ้านนี้แกงเห็ดปวก อยู่แบบเรียบง่ายพี่น้องเอ้ยอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนา อืม
ของก็สั่งผมก็บ่มากพี่น้อง ได้กินข้าวแล้วเขาก็สิลงไปหาหนิงลวดต่อพี่น้อง สิให้บักควันไทยหน้าตอนแรง
ไทยนาหุด
ไทยหน้าหุดพี่น้อง ว่าจะบ่มาวนเนาะ กับอีกอย่างกะเฮามันก็ยาวอ่ะ
หากระใส่ปุ๋ยไปมื้อเช้ามื้อวานนี่ อ่าเพิ่นว่าว้ายคือใส่ไว้แท้เพิ่นว่า <laughs> เจ้าเสียหน้ามาใส่ดำเพิ่นว่า
แต่บ่มีน้ำก็ตายแห้งทิ้งพี่น้องเบิ่ง
บดไป
เบิ่งแดดนี่พี่น้องทางหลัง บ่ตายแต่ก็เหี่ยว
ดูน้ำใส่ตลอดเด้อ เป็นน้องปลาลี่เมื่อวานนะ บกเบิด
น้ำลายแบบ
บก
ไม่ค่อยใส่ใส่ค่ะ
มาเอานะครับใช้หุ่นเลยเนาะ แล้วจ้างคนไทยวะ
อืมแม่นนะ คนงานมาถามหางานเห็ดร้ายพี่น้อง สามสี่คนนะ มาถามมาสิจ้างบ่ไทยนะหุด แคมคัน เขาก็บ่ได้จ้างนะพี่น้องอันใดเห็ดได้ก็เห็ดไป
เมื่อกี้เพิ่นกระท้ายมีได้
เขาว่าเท่าไหร่ก็ ไทยนะหุด
หาร้อย
ห้าร้อย อู้หน้าไม่เดียว ถ้าว่าพืชอะไรเป็นไห้ คือไห้อย่างนั้นเด้ คืออันไทยตะกะนะตาละห้าสิบบาทนะ แต่ข้าวพอไม่รถ แต่ไม่รถมันก็ต้องรายเป็นตาละเช่าหาบาท จะหาบาท หน้ามีเห็นไหม มีสร้างกว่าไห้ ก็จะบอก มันก็กว่าหาร้อย <laughs> มันคือบ่อยากหวานคือเห็ดอันปวกมันออกหลายๆ
หลายกันช่วยหน่อยให้เบิกก่อน
ปกติคือจะว่าเห็ดก่อสิออกก่อนเห็ดก่อยังบ่
ขาเฮ็ดบวกออกนี่เพื่อนพี่น้องบอกฟันจะหน่อยฟังเนาะ ในเที่ยงเฮานี่ กลางเว้นน่ะกลางคืนน่ะซ้ำกลางเว้นพุ่นแหละ คนมาเยื่องร้ายเนาะน้องมวย
กลางคืนก็สำคนเอาบุญ กลางคืนนี่สำกลางเว้น
กลางเว้นนั่นมันแจ้งหุ่งรถแถวป่ากันนะ บางคนก็นอนอยู่แถวป่า
ไปจอบเบิ่งแล้วพี่น้องบ่มันเคยออกมันบ่ออก บ่ทันได้ออกใช่ไหม
ให้ปวกใหญ่นะต้องข้างๆเด้
นะ
ทางผู้ ทางผู้เด้
ไม่ใช่ต้นสลังคาง
อ๋อกระบอกฮะขอป้าเขาเจ้า ดอกใหญ่เลย
เอออยู่พวก
ที่หวยไงอืม
เป็นบอลลุบๆนั่นนี่
อืม
มันมันออกก่อนหมู่บ่
มันดอกใหญ่อะ
ไปแล้วมื้อเช้า
แต่กันนั่นนี่
บ่ค่อยออก คือวันนี้ปีเดียวไปเก็บ
เออคิดว่าเอาเบิด เอาพื้นเฮ็ดปวกนี่พ่อพี่น้อง มันออกเป็นบ่อนเนาะน้องมวยเนาะ
แม่น
บ่อนได้เคยออกมาจากออก
ทางที่เฮาเที่ยวเมื่อเฮือนพี่น้องก็ออกแต่ว่าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีเพราะว่าคนเที่ยวหลายเนาะ ลมบ้านนี้เมื่อวันยังต้ม ดอกน้อยสิบ่ค่อยหลายพี่น้องสิแม่นเฮ็ดออก สองสาม มื้อแล้ว
มื้อนี้ยายเพิ่นไปหากับป้าแหล่เพิ่นพี่น้อง
ไปผู้เดียวได้
ร่วมกันกะฮะ
ไปผู้เดียว
อ้าว เอาป้าแหล่ก็ได้
ไปแหลมาเอาเลยแม่ไปแกง
อืม
แกงสุยแม่กินบ่แม่นไปแหลได้ ยายเพิ่นไปผู้เดียวติเลิกผู้
เออเพิ่นไปเพาะเฮ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาละพ่อพี่น้องบ่าวขวัญก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่ฝากน้องว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนาพ่อพี่น้อง พบกันโอกาสหน้าสบายดี